ได้ครับได้ผม ได้ กดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยครับ
กองใหญ่กองใหญ่ครับ
ซ้อมไปไหนซ้อมไปไหน ซ้อมไปเลยซ้อม
ไหนอ่ะไหนแล้วเร็วเร็ว เจ้าตัวมาหน่อย
ธนพัฒน์สองออกด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวผมจัดการเอง เอา1 2 3เฮหน่อยครับ one 2 3 4 one 1 2 3เฮ
อรุณเหมือนรอให้ ดวงสุริยา เช่นเรียมหลงคอยการดาไปพบดวงนาเราราอาวรณ์ หลงลูกหลงจูบเพียงอ่อนมีชื่อนอนเอาร้อนเดียวได้ วานสายลมช่วย นง พังงาขอวอนนำมา เอียงอาย หากนอนหนาวเดียวเปลี่ยวกายที่นี้ไม่นายมอนเดียวดายจะนั่งตายแล้วเท่าพุ่มพวงต่างคนต่างนอนเป็นห่วงหากบัวไม่มีเจ้าของจะชมทั้งสองประชุม เอื้อมมือไม้ดึงเพียงดอกบานดอกเพลงสถานถึงการดอกตูม แสนเสียดายเหมือนชายหมดภูมิจะเด็ดดอกตูมยังนึกเสียดายดอกบาน เมื่อเลี้ยวไปน้อยคอยคอยควร บัวหอมชวนอกสถาน ยามน้ำบัวตูม ดอกแย้มจากการดอกบานก็คงแดงบัวตื่นมาร่วมโรงนา มาแล้วน้องบัวช่อ